บทที่สอง สคิปโอนิล ยืนเบื้องนอกโรงเรียนมัธยม มานเซโลนามองขึ้นไปยังหน้าต่างของโรงเรียน ซึ่งมีแสงไฟสาดออกมา มืดค่ำแล้วและหิมะก็กำลังตก มันตกมานานนม กาเล เหลือเกินแล้วคนที่เดินผ่านมาคนหนึ่งหยุดและจ้องหน้าสคิป แต่จะว่าไปแล้วไอ้คนคนนี้มีความหมายอะไรต่อเขาอย่างนั้นหรือ แล้วชายผู้นั้นก็ออกเดินต่อไปสคิปยืนตากหิมะและจ้องมองหน้าต่างที่มีแสงไฟของโรงเรียนมัธยม ในนั้น มีคนกำลังศึกษาหาความรู้กันอยู่ ถึงแม้ว่าจะมืดค่ำแล้วก็ยังไม่เลิกลา เด็กผู้ชายประชันขันแข่งกับเด็กผู้หญิงในการหาวิชาใส่ตัว ความต้องการที่จะเรียนสิ่ง ต่างๆที่กำลังครอบคลุมไปทั่ว อเมริกา ลูกสาว ของเขา เลาซีน้อย เด็กผู้หญิงที่บิลค่ายาสูงถึง เจ็ดสิบห้าดอลลาร์ กำลังอยู่ในนั้นและกำลังเรียนรู้สคิปภาคภูมิใจ มากสำหรับเขามันสายเกินไปเสียแล้วที่จะเรียน แต่ที่นั่น วันแล้ววันเล่า และคืนแล้วคืนเล่า เราสีกำลังเรียนแกได้เรียนรู้อะไรอะไรเข้าไปมากเอาการอยู่นะ เด็กคนนั้นสคิปเดินต่อไปยังบ้านของเขา มันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่แต่ก็ไม่ใช่ขนาดของมัน นี่นา ที่เมียเก่าของเขาเห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ สคิปจ้ะ หล่อนพูดบ่อยๆมือทั้งคู่ เมื่อทั้งคู่ออกไปดื่มด้วยกันฉันไม่ต้องการปราสาทราชวังอะไรหรอกจ้ะ เท่าที่ฉันต้องการก็คือบ้านสักหลังที่ขุมฝนคุ้มกายได้เท่านั้นแหละสคิปก็เลยยึดถือตามถ้อยคำของหล่อนเดีย ขณะนี้เมื่อเขากำลังเดินอยู่ในยามค่ำคืนท่ามกลางหิมะและ เห็นแสงไฟจากบ้านของตนเอง เขารู้สึกดีใจที่เขาได้ทำตามคำพูดของหล่อน อย่างนี้นะ มันดีกว่า มากเลย เขากำลังเดินกลับบ้านหลังเล็กๆของเขา ไม่ใช่กลับไปปราสาทราชวังเขาสคิปไม่ใช่คนประเภทที่อยากอยู่ปราสาทราชวังเสียเมื่อไหร่ เขาเปิดประตูบ้านและเข้าไปข้างในบางสิ่งบางอย่างยังฟุ้งซ่านล่องลอยอยู่ในหัวของเขาเขาพยายามที่จะ กำจัด มันออกแต่ไม่มีอะไรดีขึ้น มันอะไรของมัน แน่นะ ที่แฮร์รี่ปาร์เกอร์ เพื่อนผู้เป็นกวีของเขา ที่เขาเคยพบ ครั้งหนึ่งในดีทรอยต์ ได้เขียนไว้น่ะ ก็ที่แฮร์รี่เขาร่ายไว้ แม้ว่าความรื่นรมย์อันหลากหลายที่สูเจ้าผ่านพบ และปราสาทราชวัง หลายแห่งหนที่สูเจ้าเคยพำนัก เมื่อสูเจ้าอะไรสักอย่างอะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างก็ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านของสูเจ้าหรอก เขาจดจำถ้อยคำไม่ได้เสียแล้ว ไม่ใช่จำไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะเขาเคยแต่งทำนองง่ายๆสอดใส่ เข้ากับบทกวีบทนี้และสอนให้ลูซี่ร้อง นั่น เป็นตอนที่เขาเพิ่งแต่งงานกับเมียคนแรกใหม่ๆสคิปน่าจะได้เป็นคีตกวีหนึ่งในจำนวนคนเหล่านั้นที่แต่งเพลงแล้ว The Chicago Symphony Orchestra เอาไปเล่นน่ะ ถ้าหากเขาได้มีโอกาสที่จะได้ก้าวหนึ่ง ได้ก้าวหน้าต่อไปนะ คืนนี้เขาจะให้ลูซี่ร้องเพลงเพลงนั้นอีก เขาจะไม่ ดื่มอีกเป็นอันขาด การดื่มน่ะมันปล้นสะดมโสตประสาทสำหรับดนตรีของเขาเสียหมด บ่อยมากเลยเมื่อเขาเมา เสียงบูดรถไฟในยามค่ำคืนขณะที่มันเร่ง กำลังไต่เนินบอยฟอน น่ะ เขายังฟังไพเราะมากกว่าเพลงอะไรๆที่ไอ้เจ้าสตาวินสกี้มันแต่งเสียอีกการดื่มนั่นเองแหละที่ทำให้มันเป็นเช่นนั้นมันไม่ถูกต้อง เขาน่าจะไปปารีสมั้ง เหมือนอย่างไอ้เจ้าอัลเบิร์ตสปาดิง ที่เล่นไวโอลินนั่นน่ะ สคิปเปิดประตู เขาเข้าไปข้างใน ลูซี่ เขาส่งเสียงร้องเรียก นี่ฉันเอง สคิป เขาจะไม่ดื่มอีกต่อไปแล้วจะไม่มีอีกแล้วค่ำคืนเมามายบนทางรถไฟ บางทีลูซี่อาจต้องการ เฟอร์โค้ทตัวใหม่บางที จะว่าไปแล้วนะ หล่อนอาจต้องการปราสาทจริงๆก็เป็นได้แทนที่จะเป็นบ้านหลังกระจ้อยหลังนี้ เราไม่มีทางรู้ได้หรอกว่าผู้หญิงน่ะคิดอะไรบางทีจะว่าไปแล้วอีกทีหนึ่งนะบ้านหลังนี้ก็ไม่อาจป้องกันลมได้เสียด้วย ดีชิบหาย เขาจุดไม้ขีด ลูซี่เขาร้องเรียก และเขาก็ส่งเสียงร้องด้วยความตื่นตระหนก อันด้านที่ออกไป คราวหนึ่ง วอลซิมมอน เคยได้ยินเสียงร้องจากนี้ จากม้าตัวผู้ ตัวหนึ่งที่ถูกรถเมล์ชนที่ปาร์ค วังโดมในปารีส ในปารีสนะนะไม่มีม้าตัวเมียหรอกม้าทุกตัวเป็นตัวผู้ทั้งนั้นพวกมันไม่เพาะพันธุ์ม้าตัวเมีย ไม่ตั้งแต่สงครามเป็นต้นมา สงครามทำให้มัน เกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเพาะเลี้ยงม้าขึ้น ลูซี่เขาตะโกน และอีกครั้งหนึ่งลูซี่ ไม่มีเสียงตอบ บ้านมีแต่ความว่างเปล่า ล่องลอยมาในท่ามกลาง ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหิมะ ขณะที่เขายืนอยู่แต่เพียงลำพัง ด้วยร่างที่สูงเพรียวของเขา ในบ้านที่ถูกทอดทิ้งของเขาเองนั้นสคิปได้ยินเสียงระบำสงครามของอินเดียนแว่วมาแต่ไกล